พวกมึงเคยแดกหรือยังคะเนี่ย น้ำ zero cal ขอต้อนรับเข้าสู่คนหัวครัว นี่คือครัวของดีเจภูมิเมนูนะครับ นี่ก็คือระบบแอดมินของเราวันนี้พี่จะทำเมนู จะบอกว่า advance มันก็ไม่ advance หรอกแต่ว่าเมนูของเราจะมีความพิถีพิถันมากขึ้นก่อนหน้านี้พี่ก็จะทำพวกเมนูที่มันง่ายๆจนทุกคนเริ่ม get แล้วแหละว่าอาหารคลีนทำยังไงหลังจากนี้เราจะใส่รายละเอียดเรื่องของเครื่องปรุงให้มากขึ้นนะครับแทนที่จะปรุงกันมั่วๆซั่วๆแล้วก็อาจจะมีความไฮโซขึ้นมานิดนึงวันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ปลาแซลมอน แตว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 จริงแล้วก็ไม่มีที่อะไรเลยมันก็ basic ง่ายมากนะครับอย่างแรกเลยต้องหอมหัวใหญ่ก่อนนะครับเขาว่ากันว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากให้น้ำตาไหลเนี่ยนะควรจะหั่นอยู่ใต้หอมถูกไหม เพราะว่าไอ้น้ำหอมเนี่ยมันจะกระเด็นมันจะกระเด็นขึ้นข้างบนใส่ตามึงเพราะถ้ามึงหั่นอยู่อย่างเงี้ยมึงจะน้ำตาไม่ไหลแต่มึงอาจจะมีดบาดนิ้วมึงได้ง่ายๆเลยครับหั่นให้เป็นลูกเต๋าครับ มีดคมๆครับเชี่ยงนี้ เชี่ยงนี้ เราใช้น้ำเปล่านะครับแทนน้ำมันนะครับผัดเข้าไป กลิ่นมันก็จะเริ่มออกมาแล้ว ผัดให้หอมมันนุ่มนะครับ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ด่าแม่งทุกเทปแต่ก็ยังใช้เขาอยู่นะ สามร้อยห้าสิบบาทมั้ง พี่ซื้อมาจากแมคโครนะครับผม ใครที่ไม่มีเตาก็ไปซื้อได้แต่ก็ มันก็ไม่ค่อยดีหรอกไฟไม่ค่อยแรง หายน้ำเต็มเลย ชื่นใจจังเลย ชื่นใจมากแบบไม่มีแคลอรี่ zero cal นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะวางทั่วประเทศแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามันกระเด็นโดนเสื้อนะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า <laughs> บางทีก็เกลียดการขายของตัวเองคือมันก็เป็นธุรกิจทุกอย่างที่พี่ทำอยู่นะครับ Magic Glow ก็เป็นปากกาสำหรับลบรอยเปื้อนนะ สมมติว่าไปกินข้าวก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้ที่อะไรกระเด็นโดนเสื้อขาวแล้วปากกาเนี่ยมันจะเช็ดปั๊บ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 แล้วก็ออกหมดเลย เดี๋ยววันหลังจะเอามาเช็ดให้ดูโดเรมอนเกลียดปลาอะไรมากที่สุด ปลาแซลมอน เอาละครับเราก็จะใส่ปลาที่โดเรมอนเกลียดมากที่สุดลงไป ปลาแซลมอน แซลมอนเป็นปลาที่จริงๆแล้วเนื้อไม่ได้เป็นสีนี้นะเขาว่ากันว่าแบบแซลมอนที่เขาฟาร์มมาเนี่ยเขาจะสามารถฉีดสีเข้าไปเลยว่าต้องการสีเฉดไหนต้องการส้มกว่านี้ต้องการชมพูกว่านี้เขาฉีดเข้าไปได้นะฟังแล้วก็แปลกเหมือนกันเป็นเนื้อปลาที่ค่อนข้างสะอาดเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องสุกมากก็ได้นะครับเราไปแค่หมาดๆก็พอเรียบร้อยแล้ว มะเขือเทศลงไปนะครับ ปรุงรส ผัดมากไปไม่ได้ครับเดี๋ยวแซลมอนเราจะเละหมด พาสเล่หน่อยนะครับก็เป็นผักชีฝรั่งนะครับดูดีไหมแล้วก็พริกไทยหน่อยนะครับพริกไทยอ่า น้องๆหลายคนที่ลองไปก็ ชีวิตเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะครับน้ำหนักลงกันมาฮวบฮาบเลยขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้สู้ๆ I love you อ่านทุกคอมเมนต์นะครับเพราะฉะนั้น มีคอมเมนต์อะไรที่อยากจะแนะนำท้าทำรายการเมนูติชมพูดคุยคำถามส่งเข้ามาได้พี่อาจจะไม่ได้ตอบทุกอันนะครับแต่ว่าพี่อ่านทุกอันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันเลยนะใกล้แล้วครับใกล้แล้วร้อยมะเขือเทศมันสุกกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเราได้แล้ว เติมเค็มนิดนึงนะครับใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ เส้นสปาเกตตี้ลงครับคนถามว่าเส้นขาวได้ไหมได้เลยเรื่องของหน่วย จี ไอ นะครับหรือว่า glycemic index เส้นขาวกับเส้นโฮลวีตไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับหลายคนจะกลัวบอกว่าอ้วนหรือเปล่า คล้ายๆกันครับ ไม่ได้แตกต่างกันโอ้โหดูดีนะ อืม อยู่ อยู่หมัด อันนี้หลายคนจะชอบเพราะว่าแซลมอนมันจะมี เขามีน้ำมันทางธรรมชาติของเขา โอเค ลองแดกดูครับ ไม่ใช้น้ำมันในการทำเลย เนื้อปลาล้วนๆคาร์บดีๆผัก อืม เส้นนี้ ไม่ต้องลวกเยอะ ให้มันกรอบๆนิดนึงเพราะว่าเวลาเราไปผัดเนี่ย มันจะดูดเอาเครื่องปรุงทั้งหมดนะครับเข้าไปในตัวมัน มันจะมีความหอม เคลือบกับน้ำมันของแซลมอนหน่อยๆส่วนตัวพริกนี่ก็เข้าไปตัดกับรสชาติของความคาวของแซลมอนนะครับหัวหอมก็ส่งกลิ่นด้วยแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยกะเบาๆมันก็จะแตกในปาก แตกในปากเลยเหรอ ช่างแม่งเอาเป็นว่าเมนูนี้เรียบง่ายดีสุขภาพคลีนแน่นอนน้ำมันศูนย์เลยนะครับสปาเกตตี้แซลมอนเอาไปลองทำกันดูนะครับอยากให้พี่ลองทำเมนูไหนอะไรยังไงเนี่ยท้าเข้ามาได้นะครับหรือว่าใครที่เคยทำเมนูอะไรเด็ดๆเนี่ยช่วยบอกกันหน่อยพี่จะได้เอามาทำแล้วก็ผ่านทางรายการคนหัวครัวของเรานะครับร่างกายของเรามันก็เหมือนกับเครื่องยนต์นึกไหมส่วนอาหารเนี่ยมันก็เหมือนกับเชื้อเพลิงทุกวันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามนุษย์เนี่ยเข้าไปในปั๊มน้ำมันอะแต่ไม่รู้จะเติมน้ำมันอะไรวันนึงก็เติม อี ยี่สิบแปด วันนึงเบนซินดีเซลเครื่องมันถึงได้น็อกเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บหลายๆอย่างเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เรากินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยลองหันมากินอาหารที่มันลีนดูนะครับร่างกายเรามันเหมือนกับเครื่องยนต์ที่มันมีชีวิตถ้าเกิดเติมน้ำมันที่ถูกต้องสำหรับตัวเครื่องเนี่ยมันจะเคาะสนิมตะกอนทั้งหมดมันจะแบบกระจัดออกไปเองนะสูบแม่งแบบอัดฉีดอย่างเต็มที่แล้วคุณจะรู้อานุภาพของอาหารคลีนสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่เอฟหน้า สลิมเส้นของเรานี่พี่รับประกันเลยนะครับหนึ่งอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดมื้อถ้าน้ำหนักไม่ลง สองถึงสาม กิโลนี่โทรมาด่ากูเลยเอาตังค์คืนไปเลย